การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 218 สัญลักษณ์ เจิ้งท่านมองทิวทัศน์นอกรถตอนนี้ออกนอกเมืองชูหัวแล้วไม่รู้ว่าจะขับไปไหน ก่อนหน้านี้1 ชั่วโมงเจิ้งท่านถูกเอ้อเหมารีบร้อนพาออกมา ตอนที่โทรบอกแม่เจียวหยวนก็โทรในรถหาข้ออ้างบอกว่าจะพาเจิ้งท่านออกไปเที่ยว อาจไปสัก 1-2 วันนี้เป็นการพูดเผื่อไว้ก่อน จากน้ำเสียงและสีหน้าของเอ้อเหมาในตอนนี้เจิ้งท่านรู้สึกว่าไม่แน่เรื่องนี้อาจต้องใช้เวลานานกว่านั้น ระหว่างออกจากเมืองเอ้อเหมาได้เล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟัง บอกแค่ว่าเหอเถาหายตัวไประหว่างทำคดีคดีหนึ่งและยังได้พาทองดำไปด้วย ทางสถานีตำรวจยังคงปิดบังคนในครอบครัวของเหอเถา ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นตามหาคนให้เจอก่อนแล้วค่อยว่ากัน เอ้อเหมาเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าคนพวกนั้นตอนที่เพิ่งออกนอกเมืองเขาได้รับข้อความเพื่อนที่ช่วยเขาสืบได้ส่งที่อยู่มาให้หลายอัน ซึ่งอาจจะเป็นที่อยู่ที่บริษัทที่ถูกประกาศล้มละลายบริษัทนั้นใช้ในการทำธุรกิจอีกอย่าง เอ้อเหมาไม่สนใจพวกธุรกิจด้านมืดเขาไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ยอดมนุษย์เขาสนแค่คน พวกเขาที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนั้นต่างค่อนข้างรู้จักนิสัยซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังเคยเห็นพ้องต้องกันว่าถ้ารู้สึกว่าเหตุการณ์อันตรายอาจส่งผลแก่ชีวิตให้สลักสัญลักษณ์ไว้สักที่พวกเขาแต่ละคนมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองและมีนิสัยความเคยชินแตกต่างกัน ต่อให้คนอื่นรู้จักสัญลักษณ์ที่พวกเขาสลักก็ใช่ว่าจะหาพวกเขาเจอ เจิ้งท่านเห็นเอ้อเหมาขับรถออกจากทางด่วนจากนั้นก็จอดตรงที่ค่อนข้างแห้งแล้ง รอบๆมีพวกบ้านหลังคามุงกระเบื้องอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแปลงผักต้นไม้ก็พอมีนิดหน่อย เอ้อเหมาให้เจิ้งท่านรออยู่บนรถก่อนส่วนตัวเองจะลงไปดูเพื่อความแน่ใจ พอลงรถไปแล้วเจิ้งท่านก็ก่อหน้าต่างมองเอ้อเหมาที่เข้าใกล้บ้านหลังคามุงกระเบื้องทรงเตี้ยหลังหนึ่ง จากนั้นก็ยืนอยู่ด้านหน้ายื่นมือไปทำท่าเหมือนวัด ไม่รู้ว่าเป็นวิธีการวัดแบบไหน 5 นิ้วกางออกข้อมือลงหมุนมือตั้งไปด้านบนหมุนไปทางตะวันออก แล้วหมุนไปทางตะวันตกเล็กน้อย สุดท้าย เอ้อเหมาวิ่งไปทางที่นิ้วโป้งชี้ไปเล็งไปที่ต้นไม้ต้นที่ไม่สูงมาก แล้วมองไปที่กิ่งไม้กิ่งหนึ่งจากนั้นก็กลับไปที่รถเตรียมขับไปต่อ ต่อมาได้ไป3สถานที่ติดกันเอ้อเหมาล้วนทำท่าทางแบบเดิมทั้ง3ครั้ง เอ้อเหมาต่างผิดหวังกลับมาดูท่าเหอเถาจะไม่ได้อยู่ในสถานที่เหล่านี้ตอนที่ไปถึงจุดที่5เจิ้งท่านยังคงอยู่บนรถมองเอ้อเหมาตามหาสัญลักษณ์ที่เหอเถาทิ้งไว้ด้านนอกที่นี่มีลำธารรอบๆไม่มีบ้านหลังคามุงกระเบื้อง ถัดไปไกลอีกหน่อยมีที่นาขนาดใหญ่ตรงนั้นถึงจะเห็นคนเดินไปมาขณะที่กำลังคิดว่าที่นี่แห้งแล้งมากอยู่นั่นเจิ้งท่านก็เห็นเอ้อเหมากลับจากการมองหาสัญลักษณ์ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งอย่างรวดเร็วสิ่งที่แตกต่างจากหลายครั้งก่อนหน้าก็คือครั้งนี้เอ้อเหมามีสีหน้าแปลกๆไม่ได้มีแววตาผิดหวังปรากฏให้เห็นดูท่าจะเป็นที่นี่เอ้อเหมาขับรถไปจอดที่หนึ่งจากนั้นก็ลงรถเรียกให้เจิ้งท่านตามมาหากจะไปทางนั้นขับรถไปไม่สะดวกชาดามดมได้กลิ่นอะไรบ้างไหมเอ้อเหมามองไปทางเจิ้งท่านเจิ้งท่านลองดมดูดูเหมือนจะไม่ได้กลิ่นอะไรมีแต่กลิ่นคนอื่นเยอะแยะและก็กลิ่นสัตว์เป็นอุปสรรคอย่างมากหรือบางทีอาจจะผ่านไปนานแล้วกลิ่นก็เลยจางหายจึงทำให้ไม่ได้กลิ่นถ้าจะหาหลักก็ต้องขยายพื้นที่ในการดมให้มากกว่านี้แต่ดูเหมือนเอ้อเหมาจะรีบร้อนอีกทั้งยังมีเส้นทางเป้าหมายดูเหมือนไม่ได้อยากจะพึ่งเจิ้งท่านมากนักเจิ้งท่านจึงได้แค่ดมอยู่ตรงที่เดิมเดินตามเอ้อเหมาไปเรื่อยๆเจิ้งท่านนึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งตัวเองจะถูกใช้ประหนึ่งสุนัขดมกลิ่นถ้าพูดถึงเรื่องเทคนิคแล้วเขายังสู้พวกสุนัขที่ถูกฝึกมาโดยเฉพาะไม่ได้ต่อให้มีทักษะการดมกลิ่นติดตัวแต่ไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรมีไปก็เท่านั้นเอ้อเหมาไม่ได้รู้สึกผิดหวังเท่าไรที่เจิ้งท่านดมไม่เจออะไรตอนนี้เขายังคงกำลังตามหาสัญลักษณ์ที่เหอเถาทิ้งไว้แก่รอยไปแบบนี้จะไวกว่าหน่อยเขาเอาแมวตัวนั้นลงมาด้วยก็เพื่อความปลอดภัยถึงแม้สัญลักษณ์ที่เหอเถาทิ้งไว้ดูแล้วจะเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆแต่ข้อมูลที่แฝงอยู่กลับเยอะมากเจิ้งท่านมองอยู่หลายอันด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็พบว่าดูแล้วเหมือนขีดตัวประกอบอักษรด้านข้างที่หมายถึงคนและก็เป็นส่วนประกอบอักษรด้านซ้ายแซ่เหอของเหอเถาด้วยอีกทั้งสัญลักษณ์แต่ละอันยังมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขียนบอกตรงๆและก็ไม่ได้บ่งบอกทิศทางบางทีอาจมีแค่พวกเอ้อเหมาเท่านั้นถึงจะสามารถหาข้อมูลจากที่นี่ได้อย่างถูกต้อง ดูจากการที่เอ้อเหมายกมือขึ้นมาทำท่าทางแล้วก็รู้ได้ว่าสัญลักษณ์พวกนั้นซับซ้อนกว่าที่เจิ้งท่านจินตนาการไว้เยอะเจิ้งท่านเดินตามหลังเอ้อเหมาอยู่ไม่ไกลตอนนี้เขายังไม่ต้องทำอะไรแค่เดินตามก็พอระหว่างทางเอ้อเหมาก็ได้บอกแล้วว่าบางทีเขาอาจไม่ต้องช่วยดังนั้นเจิ้งท่านจึงไม่รู้สึกกดดันมากแต่เขาหวังจากใจจริงอยากให้เหอเถากับทองดามปลอดภัยถึงแม้จะไม่สนิทด้วยเท่าไรจนถึงตอนนี้เคยเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งแต่เพราะมีความเกี่ยวข้องกับเว่ยเหลิงและเอ้อเหมา เจิ้งท่านจึงหวังว่าทางเหอเถาจะราบรื่นทุกอย่าง ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นเท้าของเจิ้งท่านก็ชะงักลงเขาเงยหน้าดมแล้วมองไปข้างหน้าตรงนั้นห่างจากเส้นทางที่เอ้อเหมาเดินไปหน่อยเจิ้งท่านยืนคิดแล้วก็วิ่งไปทางนั้นตอนที่ได้กลิ่นหนักมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เห็นแมลงตัวสีดำไต่เท้าขึ้นมาพอมองไปด้านหน้าแมลงยิ่งเยอะเดินไต่ไปมายั่วเยี้ยบนพื้นถ้าไม่มีพวกใบไม้แห้งบังไว้อาจจะเจอเยอะกว่านี้เอ้อเหมาที่กำลังตาหาสัญลักษณ์พอเห็นสถานการณ์ทางเจิ้งท่านจึงหมุนตัววิ่งเหยาะๆไปหาทำไมเหรอเอ้อเหมาถามเจิ้งท่านไม่สนใจเอ้อเหมายังคงเดินต่อไปจนกระทั่งไปถึงร่องน้ำที่แห้งขอดที่นี่ดูเหมือนเคยถูกใช้เป็นร่องน้ำการเกษตรต้นไม้ที่อยู่รอบๆค่อนข้างมาก อีกทั้งส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ที่มีใบร่วงไม่รู้ว่าใครกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นลงพื้นไปในร่องน้ำนั้นทำให้ใบไม้ที่อยู่ในนั้นกองกันค่อนข้างหนาหากไม่เป็นดังนี้เมื่อครู่ระหว่างทางที่เจิ้งท่านเดินมาใบไม้คงไม่ได้มีนิดเดียวและตรงจุดที่แมลงค่อนข้างเยอะจะนูนกว่าตรงจุดอื่นตอนนี้ความสนใจของเจิ้งท่านกับเอ้อเหมาไม่ได้อยู่ที่ใบไม้แต่เป็นแมลงพวกนั้นอากาศแบบนี้ยังมีแมลงเดินยั่วเยี้ยขนาดนี้อีกเหรอเอ้อเหมาขมวดคิ้วเขาเองก็ได้กลิ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เจิ้งท่านมองเอ้อเหมากระโดดข้ามร่องน้ำนั้นแต่เขายังคงอยู่ที่ด้านนี้เขาไม่อยากเข้าไปใกล้มากแมลงพวกนั้นเหมือนกับแมลงที่ถูกทองดำมองว่าเป็นหลักฐานที่เขาเคยเจอในเขตบ้านพักส่วนตัวนั้นบวกกับพอได้เชื่อมโยงกับคำพูดที่เขาได้ยินในตอนนั้นแล้วก็รู้สึกเย็นว่าไปทั้งหลังในใจรู้สึกเป็นกังวลใต้ใบไม้พวกนั้นคืออะไรกันนะเอ้อเหมาใช้กิ่งไม้เขี่ยใบไม้ออกแล้วก็เจอวัตถุที่อยู่ใต้ใบไม้มันคือร่างที่ถูกแทะจนแทบจะเหลือแค่กระดูกแต่สิ่งที่ทำให้เอ้อเหมาเบาใจลงได้หน่อยก็คือคนคนนี้เตี้ยกว่าเหอเถาเล็กน้อยเจิ้งท่านเหล่มองแวบหนึ่งก็ไม่ได้มองอีกดูจากสีหน้าของเอ้อเหมาแล้วนี่ไม่ใช่เหอเถาเขาจึงวางใจได้หน่อยแต่นี่มันเหมือนที่คนพวกนั้นพูดกันจริงๆเหลือแต่ซากกระดูกดูแล้วน่าจะเป็นฝีมือการแทะของแมลงพวกนั้นเขาพยายามบังคับตัวเองเปลี่ยนไปมองทางอื่นไม่คิดถึงภาพน่ากลัวที่ได้เห็นเมื่อครู่เจิ้งท่านไปเดินดูรอบๆแล้วก็ได้กลิ่นเหอเถากับทองดำ เมื่อครู่กังวลมากไปหน่อยจึงพุ่งความสนใจไปที่กลิ่นในร่องน้ำกับกลิ่นของแมลงพวกนั้นทำให้พลาดร่องรอยของคนกับสุนัขถึงแม้เอ้อเหมาจะหาเส้นทางส่วนใหญ่จากสัญลักษณ์ที่เหอเถาทิ้งไว้ได้แต่ร่องรอยตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเส้นทางเหล่านั้นเจิ้งท่านพยายามแยกกลิ่นแล้วเดินตามไปจนไปถึงหลังต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มีทางลาดถ้าเป็นช่วงที่แสงไม่ค่อยดีล่ะก็หากตรงนี้มีคนมอบอยู่ก็ไม่ถูกพบเห็นได้ง่ายๆดูเหมือนเหอเถากับทองดามจะเคยมาตรงนี้และอยู่นานกลิ่นจึงค่อนข้างชัดหากเป็นดังนั้นตอนที่คนพวกนั้นกำลังจัดการเรื่องในร่องน้ำเหอเถากับทองดามก็น่าจะมองดูอยู่จากตรงนี้พอคนพวกนั้นไปเหอเถาก็ตามต่อเอ้อเหมาพอดูตรงนั้นเสร็จก็ถ่ายรูปแล้วกวาดใบไม้ลงไปกลบดังเดิม จากนั้นจึงเดินตามเจิ้งท่านมาทางนี้พอเห็นสภาพแล้วเอ้อเหมาก็พอจะเดาเหตุการณ์ในตอนนั้นได้ทำดีมากชาดามเมื่อแน่ใจแล้วว่าเจิ้งท่านไม่พบเบาะแสอะไรอีกเอ้อเหมาจึงตามหาสัญลักษณ์ต่อเดินหาไปตามทางสักพักเอ้อเหมาก็หยุดสัญลักษณ์พอถึงตรงนี้ก็ไม่มีแล้วสัญลักษณ์อันสุดท้ายไม่ได้บอกเอ้อเหมาว่าต้องไปทางไหนและก็ไม่ได้บอกว่าให้หยุดหรือตอนนั้นเหตุการณ์จะคับขันมากเหอเถาจึงไม่มีเวลาทำสัญลักษณ์หรอเอ้อเหมาไม่รู้เขามองสังเกตรอบทิศที่นี่มีร่องรอยของคนทั้งยังมีรอยเท้าอย่างน้อยก็3คนมีขี้บุหรี่คนพวกนั้นได้สูบบุหรี่ตรงนี้จากนั้นก็เอ้อเหมากวาดสายตาไปมองที่ถนนซีเมนต์ที่อยู่ห่างออกไป10 เมตรกว่าๆคาดว่าคนพวกนั้นคงขับรถออกไปจากที่นี่แต่ควรจะไปทางไหนล่ะข้อมูลที่เอ้อเหมาได้มาบอกพิกัดหลายที่แถวนี้มีอยู่หนึ่งที่แต่อีกด้านของถนนเดินไปไกลหน่อยก็มีอีกหนึ่งที่นี่ต้องไปหาดูทั้งสองที่เลยเหรอเอ้อเหมายืนคิดอยู่ตรงนั้นขณะที่เตรียมจะให้แมวที่อยู่ด้านหลังลองหาดูพอหันกลับไปก็พบว่าแมวตัวนั้นไปทางอื่นแล้วหลังจากที่เจิ้งท่านรู้ว่าเอ้อเหมาหาสัญลักษณ์ไม่เจอแล้วเขาก็ลองดมไปรอบๆนอกจากกลิ่นของคนแปลกหน้าพวกนั้นแล้วยังมีกลิ่นของเหอเถาที่แยกออกได้ยากปนอยู่ด้วยและก็มีกลิ่นของทองดำกลิ่นของทองดำชัดกว่าหน่อยขณะที่เจิ้งท่านดมหากลิ่นอยู่นั้นก็ได้พบกับเรื่องไม่คาดคิดเขาจึงหยุดอยู่ตรงนั้นมีของเหรอเอ้อเหมาถามขณะเดียวกันก็หยิบมีดพับออกมาด้วยแล้วนั่งยองเริ่มขุดดินมีเรื่องซากกระดูกที่ถูกแทะก่อนหน้านี้มาแล้วตอนนี้พอเอ้อเหมาเห็นแมวตัวนี้หยุดก็คิดได้ทันทีว่าจุดนี้ต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่และเขาก็พบว่าดินตรงนี้มีรอยขุดถึงขอบเขตจะไม่กว้างแต่ก็ดูออกเจิ้งท่านถอยออกไปหลายก้าวคิดคิดดูถอยอีก2ก้าวแล้วก็นั่งดูเอ้อเหมาขุดดินถ้าเจิ้งท่านสามารถสื่อสารได้ชัดเจนหลักก็คงไม่ต้องให้เอ้อเหมาเปลืองแรงขุดเขาจะไปห้ามแน่นอนแต่สถานการณ์ในตอนนี้เขาพูดไม่ได้และก็ไม่รู้จะสื่อสารอย่างไรอีกทั้งต่อให้ตอนนี้เขาจะเข้าไปห้ามเอ้อเหมาก็คงขุดต่ออยู่ดี ดินฝังไว้ไม่แน่นเอ้อเหมาขุดดินข้างบนออกมาได้อย่างง่ายดายหลังจากที่คุยดินอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็เห็นของที่ฝังอยู่คือกองขี้เอ้อเหมาอารมณ์เสียเขาหมดคำจะพูดนี่เป็นขี้ของทองดำจริงๆเหรอหมาตัวนั้นมาเลียนแบบนิสัยแมวตั้งแต่เมื่อไหร่ ย้อนอดีตตอนที่219รอฟังคำสั่งอยู่ที่เดิม บางทีเอ้อเหมาอาจจะไม่แน่ใจว่าอุจจาระกองนี้เป็นของคนหรือสุนัขต่อให้เป็นของสุนัขก็ไม่แน่ว่าจะเป็นของทองดามเขาเพียงแค่เดาว่าน่าจะเป็นของทองดามเท่านั้นแต่เจิ้งท่านมั่นใจมากว่านี่เป็นของทองดามเพียงแต่ไม่เข้าใจ แมวเท่านั้นที่มีนิสัยฝั่งกลบกองอุจจาระโดยเฉพาะพวกแมวเร่ร่อนที่จะกลบดีหน่อยเคยได้ยินคนพูดว่านี่อาจจะเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของแมวซึ่งยกเว้นเจิ้งท่าน สำหรับพฤติกรรมนี้ผู้คนได้คาดเดากันไปต่างๆนานาหนึ่งในนั้นก็คือเพราะแมวเป็นสัตว์ที่ล่าเหยื่อโดยลำพังจึงต้องพยายามปิดซ่อนร่องรอยของตัวเองต่อให้ตอนนี้จะถูกพาเข้าไปอยู่ในสังคมมนุษย์แล้วแต่ก็ยังคงรักษาสัญชาตญาณและนิสัยแบบเดิมเอาไว้ส่วนพวกสุนัขปกติอือเสร็จก็ไปมีด้วยเหรอพวกที่เปลืองแรงฝั่งกลบหรือนี่จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทองดำต้องฝึกด้วยตอนนั้นครูฝึกจะลำบากแค่ไหนกันนะขณะที่เจิ้งท่านกำลังคิดอยู่นั้นหูของเขาก็ขยับจึงหันไปมองทางนั้นแล้วกระโดดขึ้นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านข้างเขาปีนขึ้นไปจุดที่สูงหน่อยแล้วมองไปทางนั้นด้านหลังพุ่มไม้ที่ขึ้นอย่างหนาแน่นแต่ไม่มีใบเท่าไหร่และก็ไม่รู้ด้วยว่าต้นอะไรที่อยู่ห่างออกไป100 เมตรได้มีหูสุนัขคู่หนึ่งโผล่ออกมารอบๆพุ่มไม้แถวนั้นมีต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวอยู่เป็นจำนวนมากและหญ้าที่ขึ้นอย่างหนาแน่นอยู่ข้างๆได้ถูกคนเผาดังนั้นพอมองไปท่ามกลางสีเหลืองของใบไม้ใบหญ้ากับสีดำที่เกิดจากการเผาเงาของทองดำจึงไม่ชัดนักถ้าเป็นสายตาของมนุษย์คงไม่สังเกตเห็นได้ง่ายๆเวลานี้หูสุนัขคู่นั้นกำลังขยับไปมาคอยฟังเสียงที่อยู่รอบๆดูเหมือนมันจะรู้สึกได้ว่าเอ้อเหมาอยู่ตรงนี้แล้วจึงค่อยๆขยับมาทางนี้อย่างระมัดระวังสมกับเป็นสุนัขที่ได้รับการฝึกมาเจิ้งท่านคิดในใจ เอ้อเหมาเห็นปฏิกิริยาของเจิ้งท่านจึงระวังตัวขึ้นมาทันทีขณะที่กำลังเตรียมจะซ่อนตัวอยู่ๆก็หยุดชะงักมองไปยังแมวที่อยู่บนต้นไม้ท่าทางของแมวตัวนั้นไม่เหมือนมองคนแปลกหน้าหรือสิ่งที่มีอันตรายแต่กลับเหมือนกำลังมองเห็นคนรู้จักหรือสิ่งที่คุ้นเคยหรือว่าถึงแม้จะรู้สึกว่าอาจไม่มีการคุกคามแต่เอ้อเหมาก็ยังคงระแวดระวังไปซ่อนตัวแล้วมองไปทางเดียวกับเจิ้งท่านทันใดนั้นเอ้อเหมาก็เห็นทองดำ แต่ทองดำมองเอ้อเหมาแล้วก็ดูลังเลเล็กน้อยอย่างไรมันก็ไม่ใช่สุนัขที่ยอมรับคนแปลกหน้าได้ง่ายๆต่อให้เคยเจอเอ้อเหมาหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เหอเถาเองก็ใช้เวลาหลายเดือนถึงจะเริ่มสนิทกับทองดำพอเห็นทองดำเอ้อเหมาก็ดีใจมากน่าเสียดายที่ทองดำพูดไม่ได้เอ้อเหมาถามไปหลายคำถามทองดำก็ไม่มีปฏิกิริยาเท่าไหร่แต่ตอนที่เอ้อเหมาถามถึงเหอเถาพอมันได้ยินชื่อที่คุ้นเคยก็แสดงอาการออกมาเล็กน้อยแล้วมองไปยังทิศทางหนึ่งมองตามถนนซีเมนต์ไปไม่อาจมองเห็นจุดสิ้นสุดของถนนตอนนี้แม้แต่รถก็ไม่เห็นแต่จากท่าทางของทองดำทำให้เอ้อเหมาสามารถมองออกถึงสถานที่ที่คนพวกนั้นกับเหอเถาอาจจะไป ดูท่าเหอเถาน่าจะมีความจำเป็นจึงต้องไปก่อนเอาทองดำไปไม่ได้เลยให้มันรออยู่ที่นี่พอเชื่อมโยงกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับมาเอ้อเหมาก็เดาออกมาได้หนึ่งทีเขาจึงตัดสินใจขับรถไปดูเอ้อเหมาให้ทองดำกับเจิ้งท่านรออยู่ที่นี่เขาจะไปขับรถมาจากจุดที่จอดรถขับอ้อมมาไม่ไกลมาก เขาได้วาดเส้นทางคร่าวๆไว้ในใจแล้วเจิ้งท่านเองก็ขี้เกียจจะเดินไปแล้วจึงเต็มใจจะรออยู่ที่นี่พอเอ้อเหมาไปเจิ้งท่านก็หมอบมองถนนอยู่บนต้นไม้กับเวลาว่าเอ้อเหมาจะมาถึงเมื่อไหร่ถ้าเอ้อเหมาหลงทางเขาไม่ต้องมีประสบการณ์เร่ร่อนอีกครั้งหนึ่งเหรอคิดคิดดูก็รู้สึกสลดใจเจิ้งท่านขยับหนวดเขาไม่ยอมไปเร่ร่อนหรอกอีกทั้งตอนนี้ก็หิวแล้วด้วยแถวนี้มีอะไรให้กินบ้างหนูนาเหรออย่างไรเขาก็ไม่ใช่แมวจริงๆเจิ้งท่านหวังยิ่งกว่าว่าจะรีบจัดการเรื่องให้เสร็จแล้วกลับไปเจิ้งท่านมองทองดำที่ซุกตัวอยู่ในพงหญ้าต่อให้หญ้าส่วนใหญ่แถวนี้จะเหี่ยวไปเยอะแล้วทองดำก็ยังคงเลือกที่จะอยู่ตรงจุดที่มีต้นไม้กับหญ้าขึ้นเยอะหน่อยเพื่อประโยชน์ในการพรางตัวไม่ได้ไปรอตรงที่โล่งๆต่อให้เป็นการฝังกลบอุจจาระมันก็ยังเลือกที่ค่อนข้างมิดชิดมันอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอแต่สำหรับสุนัขตัวหนึ่งนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วถ้าเหอเถาไม่กลับมาหรือทองดามไม่บังเอิญเจอพวกเขาสุนัขตัวนี้จะเฝ้าอยู่ที่นี่ไปตลอดหรือไม่เจิ้งท่านรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเอ้อเหมาก็ขับรถมาเขาลงจากรถไปเปิดประตูหลังเป็นสัญญาณว่าให้ทองดำขึ้นรถแต่ทองดำยังคงยืนอยู่ที่เดิมมองเอ้อเหมาไม่ขยับเจิ้งท่านกระโดดขึ้นรถไปก่อนแล้วขณะเดียวกันก็คุยหาอาหารที่เอ้อเหมาวางไว้ในรถในนั้นก็มีอาหารของเขาจะทำงานท้องก็ต้องอิ่มก่อนไม่รู้ว่าเป็นเพราะเอ้อเหมาประสบความสำเร็จในการเรียกหรือเปล่าทองดำมองเจิ้งท่านที่กำลังกินอาหารอยู่ในรถเอียงหน้าดูแล้วเหมือนกำลังงุนงงไม่เข้าใจแต่สุดท้ายมันก็กระโดดขึ้นรถไป เดิมทีเจิ้งท่านคิดว่าที่สุนัขตัวนี้กระโดดขึ้นรถก็เพราะของกินแต่หลังจากที่มันขึ้นรถมาก็ไม่ได้แต่อาหารของเจิ้งท่านต่อให้เจิ้งท่านใจบุญยื่นให้มันถึงปากมันก็ไม่กินตอนที่ทองดำอยู่บ้านรุ่นพี่เหอเถามันจะกินอาหารแค่เฉพาะตอนที่รุ่นพี่ป้อนคนอื่นให้มันไม่กินภรรยากับลูกของรุ่นพี่ยังอยู่ในช่วงทำความคุ้นเคยกับมันถึงจะสนิทขึ้นบ้างแล้วแต่เรื่องป้อนอาหารก็ยังไม่สำเร็จเอ้อเหมาพูดหลังจากที่เห็นเหตุการณ์ด้านหลังผ่านกระจกมองหลัง เจิ้งท่านมองสุนัขที่อยู่ด้านข้างที่น้ำลายเกือบไหลเพราะได้กลิ่นอาหารแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะกำลังหิวมากแต่ตอนนี้ยังต้องอดทนไว้เขารู้สึกแอบนับถือนี่ถ้าเป็นซาฮารานะคงคาบหนีไปแล้วรถขับไปได้ประมาณ1 ชั่วโมงเจิ้งท่านหลับไปหนึ่งงีบพอตื่นมามองไปนอกหน้าต่างสิ่งที่อยู่ในสายตาก็คือภูเขาที่อยู่ไม่ไกลแถวนี้มีภูเขาเยอะสถานที่ที่เอ้อเหมาจะไปอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งขับรถเข้าไปไม่สะดวกและไม่ได้ให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตีนเขาช่วยดูรถเขาหาที่จอดรถด้วยตัวเองรถถูกปรับแต่งมาแล้วเอ้อเหมาไม่กลัวถูกขโมยต่อให้ถูกขโมยไปเมื่อเทียบกับชีวิตเหอเถาแล้วต่อให้รถไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร หลังจากลงรถไปแล้วทองดำก็เดินตามเอ้อเหมาไประยะหนึ่งจากนั้นก็เริ่มดมไปทั่วเห็นได้ชัดว่ามันเจอกลิ่นที่คุ้นเคยไม่แน่ว่าจะเป็นกลิ่นของเหอเถายังมีกลิ่นของคนอื่นอีกหลังจากที่เอ้อเหมาเห็นสัญลักษณ์บนต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็โล่งใจไปได้หน่อยเขาทำเหมือนก่อนหน้านี้คือเดินตามสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆทองดำเดินนำหน้าเอ้อเหมาเล็กน้อยขณะที่เอ้อเหมาตาหาสัญลักษณ์ก็ได้เทียบกับเส้นทางของทองดำไปด้วยส่วนเจิ้งท่านคนกับสุนัขข้างหน้าได้จัดการเรื่องต่างๆเองแล้วเขาที่เป็นส่วนเกินแค่เดินตามก็พอตอนนี้เป็นฤดูหนาวใบไม้บนต้นไม้หลายต้นที่อยู่บนภูเขาได้ร่วงไปเยอะแล้วแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นสายพันธุ์ที่เขียวชอุ่มอยู่ตลอดทำให้ดูไม่โล่งมากตอนที่เจิ้งท่านเดินตามขึ้นเขายังพอมีอารมณ์มองไปที่อื่นบ้างเดินไปได้สักพักเอ้อเหมาก็หยุดกระทันหันแล้วเรียกทองดำไม่ให้มันเดินต่อเพราะตรงสัญลักษณ์มีขีดหนึ่งที่ไม่ค่อยชัดซึ่งเป็นการบอกเอ้อเหมาว่าข้างหน้าอาจมีอุปกรณ์จำพวกกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่เอ้อเหมาหยิบโทรศัพท์ออกมาก็พบว่าไม่มีสัญญาณถ้าข้างหน้ามีกล้องวงจรปิดล่ะก็เขายังพอไหวแต่แมวกับหมานี่ไม่แน่ความเป็นไปได้ที่จะเปิดเผยตัวตนมีอยู่สูงพอคิดแล้วเอ้อเหมาจึงให้เจิ้งท่านกับทองดำรออยู่ที่นี่อย่าเดินไปข้างหน้าโดยเฉพาะทองดำเอ้อเหมาอธิบายอยู่นานและก็ไม่รู้ว่าสุนัขตัวนับเข้าใจไปเท่าไหร่แต่หลังจากที่เอ้อเหมาเดินไปหลายก้าวแล้วพอหันกลับมามองทองดำก็กำลังเดินไปทางพุ่มไม้เตรียมหาที่หลบดูถ้าจะฟังเข้าใจเยอะอยู่ไม่ว่าทองดำจะเข้าใจมากแค่ไหนเอ้อเหมาขอเพียงแค่สุนัขตัวนี้ไม่เดินตามมารออยู่ที่นี่เป็นพอเจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ที่ยังมีใบเขียวชอุ่มเขารู้สึกว่าบนต้นไม้ปลอดภัยกว่าหน่อยอย่างไรเสียในฤดูนี้แมลงกับสัตว์จำพวกงูก็น้อยเขาไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้หลังจากที่เอ้อเหมาไปแล้วเจิ้งท่านก็รออยู่บนต้นไม้แถวนี้เงียบมากทองดำก็ไม่ได้ส่งเสียงออกมาจากตรงนั้นเท่าไหร่เสียงนกร้องค่อนข้างชัดเจนบรรยากาศที่นี่ดูแห้งแล้งไม่ครึกครื้นเจิ้งท่านหมอบอยู่บนกิ่งไม้อย่างไรด้านล่างก็มีทองดำคอยระวังอยู่อีกอย่างต่อให้มีคนมาก็คงไม่สนใจแมวที่ซ่อนอยู่บนต้นไม้เป็นพิเศษเจิ้งท่านปลอดภัยกว่าทองดำเยอะทันใดนั้นหูของเจิ้งท่านก็ขยับเขาลืมตามองไปทางด้านหนึ่งทองดำที่หลบอยู่หลังพุ่มไม้ก็รู้สึกได้แต่มันยังคงอยู่ที่เดิมอย่างเงียบๆเจิ้งท่านอยู่ที่สูงมองเห็นชัดกว่าทองดำมันคือหนูนาหนึ่งตัวตอนนี้เป็นฤดูหนาวคาดว่าอาหารของมันไม่พอถึงได้ออกมาหาอาหารในเวลาแบบนี้เจิ้งท่านไม่กินของแบบนี้และตอนนี้ก็ไม่มีอารมณ์จับหนูเล่นเขาจึงทำเป็นไม่เห็นปล่อยหนูนาตัวนั้นไปแต่เห็นหนูนาตัวนั้นค่อยๆมาทางนี้ช่างกล้ามากปกติคงไม่เจอศัตรูที่เก่งกาจแถวนี้เท่าไหร่แต่ตอนที่มันเข้าใกล้ทางนี้คงดมได้กลิ่นอะไรบางอย่างจึงหยุดแล้วมองไปรอบๆฟึบเจิ้งท่านเห็นทองดำกระโดดออกมาจากพุ่มไม้พุ่งไปหาหนูนาตัวนั้นอย่างรวดเร็วดูจากท่าทางที่มันตะครุบหนูเขาก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันจับมันคงเคยจับหนูในบ้านมาก่อน หนูนาตัวนั้นหนีออกจากเท้าของทองดามไม่ได้เจิ้งท่านได้ยินเสียงร้องของมันสักพักแล้วก็หยุดไปพอมองไปอีกที ก็เห็นทองดำคาบหนูกลับมาแล้วหมอบกินอยู่ในกอหญ้าที่แห้งเหี่ยวระหว่างกินยังมีหยุดมองไปรอบๆอย่างระแวงใบหูเชิดขึ้นคอยฟังเสียงเมื่อแน่ใจว่าไม่มีคนมามันถึงกินต่อฟังจากเสียงที่ทองดามแท้กินหนูนาเจิ้งท่านก็นึกชมในใจหมาตัวนี้มันเก่งจริงหรืออาจพูดได้ว่าคนที่เคยฝึกหมาตัวนี้เก่งจริงๆแต่ขณะเดียวกันก็มองออกว่าหมาตัวนี้เคยผ่านความลำบากมาก่อนน่าจะเคยทำภารกิจรวมกับพวกทหารมาเคยได้ยินเว่ยเหลิงพูดมาบ้างว่าบางครั้งตอนทำภารกิจก็ไม่มีเสบียงติดไปต้องไปหาเอาที่นั่นส่วนของที่หาได้ก็มีหลากหลายชนิดอย่างเช่นหนูนาหรือสัตว์จำพวกงูควรจะให้พวกสุนัขที่ชอบกินทิ้งกินขว้างมาดูจริงๆตอนที่เจิ้งท่านอยู่ที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงมีหลายครั้งที่เห็นสุนัขบางตัวเวลากินอาหารเลีย1 ที 6-2 เม็ดพอกินเสร็จเศษอาหารสุนัขที่ตกลงบนพื้นก็จะถูกพนักงานกวาดทิ้งพวกเจ้าของสุนัขไม่รู้สึกอะไร ตอนนั้นเจิ้งท่านก็ไม่คิดว่าเป็นปัญหาใหญ่โตแต่เมื่อเทียบกับตอนนี้แล้วอยู่ๆก็รู้สึกว่าประหยัดไว้ก็ดีพอกินเสร็จแล้วทองดามก็กลับไปยังด้านหลังพุ่มไม้เดิมเจิ้งท่านมองดูก็ไม่พบรอยเลือดบนตัวทางดางเท่าไหร่รอยเลือดตรงข้างปากมันกำลังเลียอยู่เดี๋ยวก็หายไป ไม่รู้ว่าทางเอ้อเหมากับเหอเถาจะจัดการเรื่องเสร็จเมื่อไหร่เจิ้งท่านกำลังหมอบคิดอยู่บนต้นไม้ดีที่ตอนมาเขากินอะไรไปบ้างแล้วบนรถตอนนี้จึงไม่ได้หิวมากแต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปหลายวันหลักก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปจับหนูนากินเหมือนทองดามหรือเปล่าขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นอยู่ๆเจิ้งท่านก็ใจหายวาบเขามองไปตรงทางขึ้นเขามีคนมาจากทางนั้นไม่ใช่สัตว์แต่เป็นคนเห็นได้ชัดว่าทองดามได้ยินแล้วมันเลิกเลียปากแล้วคอยฟังเสียงจากทางนั้นต่อมาเจิ้งท่านก็เห็นคนที่มาเป็นคนแปลกหน้าสองคนพูดจาติดสำเนียงท้องถิ่นแต่ก็ไม่เหมือนคนในพื้นที่ตอนมาเจิ้งท่านเคยได้ยินคนในพื้นที่พูดคุยกันสำเนียงไม่เหมือนสองคนนี้ทางที่สองคนนั้นเดินค่อนข้างห่างจากจุดที่เจิ้งท่านอยู่ตอนที่สองคนนั้นลงเขามีคนหนึ่งหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาพูดฟังจากที่คนพวกนั้นพูดทำให้เจิงทันรู้ว่าตรงบริเวณใกล้ตีนเขามีจุดนัดพบอีกหนึ่งที่สองคนนี้กำลังจะไปที่นั่นเจิ้งท่านคิดสักพักจึงปีนลงจากต้นไม้แล้วค่อยๆตามไปทองดำที่หลบอยู่หลังพุ่มไม้มันเริ่มสงสัยไม่ใช่ควรรอฟังคำสั่งอยู่ที่เดิมเหรอแมวตัวนั้นทำไมไปแล้วล่ะแล้วมันจะตามไปดีหรือรอฟังคำสั่งอยู่ที่นี่ดีล่ะ ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่220คนที่ถูกมัดไว้
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ